สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแกงเปรอะยอดมะพร้าวก่อนนะครับเผอิญยอดมะพร้าวมันเยอะเกิน นะครับ เราจะใส่เครื่องเยอะไปหน่อยหนึ่งนะครับ
เห็ดหูหนูดำ
มีเห็ดหูหนูดำนะครับมียอดมะพร้าวอ่อนนะครับ มีหมูเจมี ไอ้ฟักทองนะครับแล้วก็มีชะอมมีใบแมงลักนะครับ เดี๋ยวขอเตรียมเครื่องแป๊บหนึ่ง
นี่ก็เป็นข้าว
เป็นข้าวเหนียวนะครับแช่น้ำไว้นะครับ
ข้าวเหนียวที่แช่น้ำจนนิ่มแล้ว
เดี๋ยวขอเตรียมเครื่องแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปทำกัน ครับ แล้วใส่ไฟเราแช่ไว้แล้วก็พริกตามใจชอบนะ แล้วแต่คนชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดนะ
ตามมาเก็บยานางสดๆ
ลูกมันเต็มเลย
หอมนู่นระยะไกลนู้น ใบแมงลัก เดี๋ยวไปเข้าครัวกันต่อ
ขณะนี้เรารอน้ำเดือดนะครับน้ำกำลังเดือด เราจะใส่ฟักทองลงไป
ใส่ยอดมะพร้าวอ่อนไปแล้ว
แต่เหตุผลที่น้ำเยอะเพราะว่าหน้านี้มันหน้าร้อนหน้าแล้ง
โอ้ยวิดน้ำวะ
น้ำมันเยอะหน่อยกินน้ำเยอะ
กวน สี่
เราก็จะใส่เกลือลงไปนะจ๊ะ ผงปรุงรสนิดหน่อยไม่หน่อยแล้วนะงานนี้ น้ำมันไหล
ผงปรุงรส
น้ำตาลนิด เพราะยอดมะพร้าวมันหวานอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นี่เลยใส่ลงไป
ปลาร้าเจ
ใส่ลงไปเลย มันต้องหวัง ของฝากน้ำตาล อืม
เริ่มได้แล้วอืมกลิ่นหอม อย่าให้กลิ่นออกจากจอ
เกือบหงายท้องเลย
โอ้โหเจอ
เกือบหงายท้อง
เจอมุก
เจอกลิ่นตกจมูกเตะจมูก
เจอเจอมุกความหอมเตะจมูกโอ้โห สุดยอด
แกงเปลือกไข่เลย คือหมอใหญ่เที่ย คือว่าใส่หน่อยๆนึง
ร้อนมันใส่ได้อย่างเนาะ
แกงเปิดบวกเรือเถอะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับจะเยอะๆหน่อย
มันก็กินวันนี้ยันพรุ่งนี้นะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย
เดี๋ยวรอน้ำเดือด
ใส่ลงไปแล้ว ชะอม สิ่งสุดท้ายใส่ลงมา
ใจเย็นๆชีกลิ่นยังไม่ออกเลยรอกลิ่นออกก่อน กลิ่นเริ่มขึ้นแล้วนะสุดท้ายนางเอก
โป๊ะ
โอ้ยใส่ทั้งใบแมงลักใส่ทั้ง <laughs> ย่านมันบ่หอมพี่น้อง
ย่านกลิ่นมันบ่เตะจมูกบ่
ไปก็จะหลับไป เย็นแล้ว พอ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 เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแกงเปรอะยอดมะพร้าวอ่อน จากเพจเจและมังสวิรัติbyเรียว
สาธิตการทำโดย
เรียวอัคเดชครับเดี๋ยวไปทานข้าวกัน
ขอดูในหม้อหน่อยครับ